และไอ้บุญเสี่ยงทายเรา บุญเสี่ยงทายนี้จะอยู่กับสัตว์เขาเรียกว่าอยู่กับโชคชะตา หรือว่าพรหมลิขิต สามล้อถูกหวย หาเช้ากินค่ำไม่รู้จะไปต้องมีป่าไหนแต่มันก็ไปทำการที่ถูกหวยได้ที่กันนะ ไอ้นี่เขาเรียกว่าบุญเสี่ยงทาย บุญเสี่ยงทายอันนี้เนี่ย มันเกิดจาก บุญเสี่ยงทายอันนี้มันเกิดจากสองอย่าง เขาเรียกว่า เจ้ากรรมนายเวรอิ่มชีวิตของเราแล้ว มันจองจำจนชีวิตของเรานั้นจะไม่มีอะไรเหลือมันอิ่มแล้วเขาเรียกว่ามันถอนรากถอนโคนถอนดอกถอนต้น ถอนอะไรจนหมดละ พอมันถอนไปหมดแล้วอีกคราวนี้เราจะเกิดแล้วอีกคราวนี้เราจะเกิดแล้วเพราะว่า มันยุติการจองจำของเรา ทีนี้บุญในลักษณะอย่างนี้มันมีบ้างไหมอ้าวหลวงพ่อจะอุปมาให้ฟัง สองสามีแต่งงานกันมาเริ่มต้นมาจากความยากจน วันนี้คืนนี้เทวดามาเกิดอยู่ในครรภ์ ได้ลูกสาวหน้าตาดีขึ้นมา ว่าไอ้ลูกสาวหน้าตาดีๆลูกชายหน้าตาดีๆเนี่ย
กินเถอะ
เขามีสหายบุญเนี่ยติดตามเข้ามาด้วย บางคนก็ไปเป็นดาราไปเป็นนักร้อง บางคนก็ไปเป็นคุณหญิงคุณนายตามเมืองนอกเมืองนา ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะไป อันนี้มันไม่ได้เกิดเพราะว่า อยู่ๆก็เจาะจงให้เกิด แต่มันเกิดเพราะว่าวิบากกรรมเนี่ยมันคลายตัวลง หรือว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันกินเราจนเหลือจนเราไม่มีอะไรจะให้มันกินแล้วมันก็หนีเราไป มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คนคนนั้นเป็นอิสระ และพบทางเดินชีวิต ที่ลืมตาอ้าปากได้ กับประการที่สอง เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเผลอว่าจะไปกินเลี้ยงกับศาลเจ้าพ่อศาลเพียงตา แล้วมันก็ <laughs> มันไม่มาจองจำเรา ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีไอ้เทวดาอยู่คนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนู มึงอ่ะ มึงอยากรวยไหม ที่เขามาพูดกับวิญญาณของเรานะบอกอยากรวยอยากรวย ถ้าอยากรวยไม่ยากหรอกนะนู่นนู่นนู่นมึงไปตรงนู้นเลยนะ เมื่อถ้าไปตรงนู้นมึงจะรวยนะเพราะตอนนี้ไอ้เจ้าของเงินมันเนี่ยมาแต่กินเลี้ยงได้ศาลเจ้าพ่อจังหวัดเขากำลังเลี้ยงกันใหญ่ มันเผลอนะมึงไปขโมยเอาเงินมันมาเลย คนก็เลยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกัน พอแต่มันกินเลี้ยงเสร็จมันเมาแอ๋ขึ้นมามันมานอนหลับขึ้นมาตื่นเช้ามันตื่นสางสางจากเมามันมาหาเงินมันไม่เจอมันตามหาเลยนะ ใครวะ ใครวะมันมาขโมยเงินกูวะไอ้เวรตัวไหนก็อย่างนั้นมันด่าขึ้นมาตรงนี้ แต่ทีนี้คนเราไม่เขาเรียกว่าโชคช่วยแต่ว่า โชค แต่ว่าบางครั้งโชคไม่เป็นธรรม พอแต่ถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมากระโดดเขาฆ่าตายขึ้นมารถชนตายขึ้นมาทั้งครอบครัวก็มีนะ นั่นมันมาตามเอาเงินมันคืน เพราะว่าไอ้เจ้าพ่อนี้เนี่ยมันมัวแต่ไปกินเหล้าอยู่กับไอ้ศาลหลักเมืองนี่นะ พอมันจะไปกินเหล้าอยู่ใกล้ศาลหลักเมืองมันมามันไม่เห็นเงินมัน มันก็เลยตามล่าเลยอีกคราวนี้ ปรากฏขึ้นมาว่าเราสร้างบุญไม่ทัน ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้ากรรมนายเวรตัวนี้นี่นะมันจะไม่ทะเลาะให้เทวดา เพราะว่า มันก็ถามเฮ้ย มึงเนี่ยมาได้ไปกินเลี้ยงเขาเนี่ยมึงมาได้ไปกินเลี้ยงเนี่ย มึงเขาจะบอกได้ไหมว่ามีใครผ่านมาทางนี้ไหมเปล่ากูไม่รู้กูไม่รู้ เฮ้ยไม่รู้ได้ยังไง แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย กูเห็นแต่ว่ามึงเป่าแต่ศาลอยู่นะ เหล้ายาบุหรี่มึงก็ไม่กิน กูก็คิดว่ามึงจะต้องเจอคนไหนคนหนึ่งแหละมาขโมยเอาสมบัติของกูอ่ะ ก็ไม่รู้ พอไปไปมามาเชื่อไหมว่า กลิ่นมันออกได้ยังไงไอ้เจ้าไอ้วิญญาณตัวนี้เนี่ยไอ้เทวดาตัวนี้เขาเทวดามิจฉาทิฏฐิ คนเนี่ยพอจะได้โชคลาภแล้วปากมันช่อย แล้วมันก็ไปกินเหล้าเมายาแท้ที่มันจะเอาปัจจัยเงินทองไปถวายทานสักครึ่งหนึ่งไม่หายเลยมันไปกินเหล้าเมายาจัดงานเลี้ยงกันเฮ้ยกูโชคดีแล้วเว้ย งานนี้เนี่ยกูเลี้ยงไม่อั้นเพราะมึงไปกินเหล้าเลยทีนี้ไอ้กลิ่นคาวกลิ่นอะไรต่างๆมันวิ่งไปไกลวิ่งไปจนถึงเจ้าของเงินเขา กูรู้มึงแล้วแหละแกรู้มึงแล้ว ไอ้ตัวนี้นี่เองถึงมาขโมยเงินกูนี่ แม่เอาเถอะ เดี๋ยวไอ้มึงเมาได้ที่แล้วกูจะฆ่าหมดทั้งครอบครัวเลย คนสุดท้ายเมาได้ที่ ฟาดว่าตายทั้งครอบครัวเลย เพราะว่ากลิ่นอะไรกลิ่นคาวเหล่านี้เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่ทำให้พวก วิญญาณเนี่ยเขาจับต้องได้ มันไม่ใช่กลิ่นบุญ แต่มันเป็นกลิ่นคาว จากสุราเมรัย หรือว่าจากสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยปะเคยเห็น ลิงตัวนี้ ฉะนั้น พอแต่มาฟังหลวงพ่อเล่าอย่างนี้พอจะนึกออกได้ไหมว่าทำไมคนโชคดีต้องมา แพ้ภัยตนเอง เพราะตัวเดียว อันนี้ก็คือบอกให้ฟังว่ามันในระบบของเหล่าเทพเทวดาเหล่าวิญญาณเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันจริงในลักษณะที่ว่าเราต้องมองเห็นเขานะพูดคุยกับเขาได้อะ อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าบุญเสี่ยงทาย ทีนี้บุญเสี่ยงทายอันนี้นี่มันก็เล่าให้ไปแล้วแหละนี่บุญเสี่ยงทายว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็นิสัยเป็นยังไง แล้วทำไมคนรวย รวยได้ พอรวยยังไม่พอข้ามคืนเลยดันไปตายขึ้นมาอีก จนได้เช่นเดียวกัน มันจนไม่พอมันเอาชีวิตของเราไปด้วยไอ้นี้เขาเรียกว่านี่แหละมันเป็นของที่เสี่ยงทาย และบุญข้อที่สาม เขาเรียกว่าพรหมลิขิต หรือว่าสวรรค์ลิขิต คำว่าสวรรค์ลิขิตนี้นี่ มันเหมือนกับคล้ายๆว่า ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าจะไปมองแล้ว เขาบอกว่ามันมีบุญอยู่สามประการด้วยกันตัวละครตัวนี้ ทานมาดี บริวารมาเกิดพร้อม และมาเพื่อครองความสุขและความสมบัติ ทีนี้บุญอันนี้นี่ มันเหมือนกับคล้ายๆว่าพ่อแม่ หรือเทวดาเนี่ย มักจะปูทางมาให้ด้วยความสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เขาถึงพร้อมที่จะเกิด หรือว่าพร้อม ที่จะมาครองชื่อเสียงเกียรติยศ เอาอย่างนักร้องดังๆดาราดังๆเนี่ย หรือว่า นักการเมืองดังๆก็ได้ เขาบอกว่า มันมีบางอย่างคอยกำหนดให้เป็นอย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิต ซึ่งพรหมลิขิตนี้เนี่ยมันจะมีแต่มันอาจจะมีไม่ค่อยมาก เขาบอกว่าถ้าคนจนเจริญรุ่งเรืองแบบสุดๆไอ้นี่เขาเรียกว่าเกิดมาเป็นคนที่โชคดี ถ้าว่าคนรวยเกิดมาแล้วอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย ไอ้นี่เขาเรียกว่า คนมีบุญลงมาเกิด ไอ้คนมีบุตรมาเกิดก็คำว่าเกิดมาเนี่ยเขาบอกว่าเกิดมาเพื่อความร่ำรวยมันจะใกล้เคียงกัน ไอ้คนนี้วาสนาดี อยู่เป็นลูกคนยากคนจนลำบากลำบนไอ้คนนี้มันเกิดมาในวาสนามันดีว่ะอย่างเงี้ย ฉะนั้นอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพรหมลิขิต มันมีคำอธิบายมากอยู่แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันจะมากขนาดไหน มันสุดแท้แต่ว่าเราจะไปหาคำตอบ จากสาธารณชนก็ได้แล้วก็มาเปรียบเทียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับคำว่า ทำยังไงเรามาเข้าวัดแล้วเนี่ย เราถึงจะ ทำให้ไอ้สองสามอย่างนี้เนี่ยมันหายไปจากใจของเรา แล้วทำให้เรานี้เนี่ย นำความสุขกลับไปบ้านไปฝากครอบครัว ได้อย่าง สนิทใจ ก้าวแรก ขอให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าทนเพื่อความรัก รักมีอยู่กี่ประเภท รักภรรยา รักภรรยา รักลูก รักอนาคตของครอบครัว เขาเรียกไว้ว่าเราต้องทนเพื่อความรัก ถ้าเราทนเพื่อความรักได้แล้วมันจะทนได้ทุกอย่าง มันจะทำได้เลยแหละ และไอ้สามอย่างนี้เนี่ยมันก็มีคนมีเทวดาพร้อมที่จะ กำจัดเนี่ยออกไปจากใจของเรา แล้วเขากำจัดไปไหนอ่ะ เขาบอกเอาไว้ว่าเขามีวิธีการ เขาก็บอกไว้ว่าเราเป็นหนี้ใคร ถ้าเอาใจ ใช่ไม่กี่ปีก็หมด เขาเรียกว่าใช้ไม่เท่าไหร่ก็หมด ถ้าเราเป็นหนี้ใคร และเอาใจคนนั้น ให้ไม่เท่าไหร่ก็หมด อาศัยความใจดีบ้างอาศัยความเสน่หาบ้างไปไปมันลดดอกลดดวงให้หมดลดไปลดมากันเลยไปมาว่าไอ้เจ้าของเงินขาดทุนไปอีกนะ เพราะว่าเขาเสน่หาในตัวของเรา ทีนี้ลักษณะอย่างนี้นี่แหละเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องทนเพื่อความรัก ทนเพราะคนอันเป็นที่รัก พอทนแล้วเราถึงจะไปได้ เราถึงจะต้องไปเรียน เราถึงจะไปเข้าใจไอ้สามระบบนั้นเนี่ยที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ถึงไม่ต้องไปเรียนได้เขาจะจัดสรรมาเอง ว่าบุญจัดสรร บุญเสี่ยงทาย บุญแบบพรหมลิขิต มันจะถูกวางขึ้นมาสามอย่าง พอถูกวางขึ้นมาแล้วอะไรๆก็เป็นไปนั้นแต่ที่สำคัญที่สุด พอตอนนี้ถามว่า ทางวัดนี่จะมีเทวดามาอยู่ประจำหรือเปล่า ไอ้คนที่เขาอยู่ประจำนี่เขามีเทวดาของเขานะ เขามีเทวดามา แต่คนที่จะมาในภายหลังเขาก็จะมีเทวดาที่ตามมาอีกแต่จะตามมาทีหลัง มาเพื่อ พยายามสางชีวิตจิตใจนะให้ใสสะอาด แล้วจะได้นำ บุญบริสุทธิ์นั้นไปฝากครอบครัว